ชำหน่อทีรักไว้ หก เดือนนะคะ จะมีการเจริญเติบโตไปขนาดไหนแล้ว วันนี้นกก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ นี่คือยิมโนด่างโคลนทีรักนะคะ ซึ่งเราจะใช้วิธีการขยายพันธุ์จากการชำหน่อนะคะ อันนี้ก็คือก่อนหน้านี้เป็นหน่อแบบนี้ค่ะ หน่อที่ได้ตอนเล็กๆ ส่วนมากถ้าเรามองเผินๆก็จะสีเขียวหมดนะคะ แต่คือเขาก็ได้มาจากต้นโคลนที่เป็นโคลนทีรักนั่นแหละค่ะ แต่เป็นต้นที่เป็นต้นกราฟ เราก็เด็ดหน่อออกมา และชำให้รากงอกออกมานั่นเองนะคะ หก เดือนต่อมานะคะ ก็โตเท่าที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนความสวยหรือว่าเสน่ห์ของโคลนนี้นะคะ ก็คือเขามีผิวยับยับนะคะ ให้สีด่างที่เป็นสีเขียวสลับกับสีชมพูค่ะ ยิ่งแดดยาวๆนะคะ สีชมพูก็จะยิ่งชัดเจนค่ะ แล้วก็มีความด่างที่ค่อนข้างจะดูเป็นความสม่ำเสมอนะคะ หรือดูเป็นด่างกระจายทุกภูแทบทุกต้นนะคะ เป็นจังหวะที่แดดหน้าหนาวเนี่ยเข้มข้นขึ้นนะคะ ก็ทำให้สีของหน่อเนี่ยชัดเจนขึ้นมา และดูสวยงามมากๆนะคะ การชำสำหรับหน่อชำเนี่ยมีขนาด หนึ่งเซนครึ่งเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยหกเดือนผ่านไปนะคะ ขนาดของหน่อหรือว่าต้นที่เราได้นะคะ ก็ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ตอนนี้อยู่ราวๆสามเซนค่ะ บางต้นก็สามเซนครึ่งเกือบจะสี่เซนนะคะ รากเดินดี รากแข็งแรง ยึดกับดินดีแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจวิธีการขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะ ตัวนกเองเนี่ยนกใช้วิธีการปักชำแบบระบบเปิดค่ะ เดี๋ยวนกจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ทำตามวิธีเดียวกันกับนกได้เลยนะคะ ใช้ดินปลูกแคคตัสในการชำค่ะ ไม่ยากนะคะ คอนเซปต์หรือว่าเทคนิคดีๆก็คือเราควรที่จะเลือกหน่อชำที่โตสักหน่อยค่ะ ถ้าหน่อโตเนี่ยรากก็จะมาเร็ว ถ้าหน่อเล็กไปนะคะ รากมาช้าบางทีหน่อเขาจะเหี่ยวเสียก่อนนะคะ ทำให้บางครั้งการชำของเราก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ อีกเทคนิคนึงก็คือเราควรที่จะเลือกหน่อที่มีความเขียวกระจายกระจายหรือว่าความเขียวที่เยอะนะคะ เวลาชำเนี่ยรากก็จะมาง่ายด้วยนะคะ ถามว่าโคลนทีรักนะคะ ยิมโนโคลนทีรักเนี่ยระดับความยากง่ายในการชำแล้วรากมาเนี่ยระดับไหนนะคะ โดยส่วนตัวนกคิดว่าไม่ยากเลยง่ายมากๆนะคะ เพราะเป็นอีกหนึ่งโคลนที่มีความเขียวเนี่ยกระจายนะคะ เพราะฉะนั้นรากมาง่ายแน่นอนค่ะ สำหรับยิมโนโคลนดังๆ หรือว่าต้นแม่สวยๆนะคะ เรามักจะเลือกใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยการชำหน่อเพื่อลูกที่ออกมาเนี่ยจะมีความคล้ายต้นแม่มากๆนะคะ มีความสวยงามเหมือนกับต้นแม่เลยทีเดียวค่ะ เหมือนกับการโคลนนิ่งแม่ลงมาเลยนะคะ การอัปเดตวันนี้ก็หลังจาก หก เดือนที่เราได้ปักชำนะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งปีนะคะ นกก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าลักษณะลำต้นของเขาจะเติบโตไปในทิศทางไหนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆที่นกจะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ